แล้ววันนี้ครับกิจกรรม Retro Star นะครับก็เข้ามาสู่ FC Mobile เรียบร้อยแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราไปตะลุยนะครับในกิจกรรมนี้กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปชมกันเลยไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ โอเคกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีเวลาอยู่ที่26 วันนะฮะในส่วนของการแลกเปลี่ยนโทษทีในส่วนของแพ็คนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Star Pass นะครับก็349 บาทนะครับถ้าเติมที่ร้าน Double P ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก300ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเช็คราคาที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้าก่อนฮะ เมื่อวานนี้เราเติมไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าถ้าร้านเปิดช้านะครับเราก็เติมตรงนี้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนก็ได้นะครับ349เหลือ300นะครับเมื่อวานนี้เติมแล้วนะครับ นี่เติมที่ร้าน Double P เลยนะครับ กดซื้อไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็คของRetro Star นี่ครับ นี่ไงมาแล้ว เรียบร้อยปลดแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับในส่วนของบทนำนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เขตย้อนยุคนะครับก็คือกิจกรรมมันอยู่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีในส่วนของบทนำนะครับเราก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ที่1นะครับรับเลยนะครับ2ล้านนะครับ สัปดาห์ที่2ก็เพชร1,000สัปดาห์ที่3ก็จะมีนักเตะ94ถึง99นะครับที่ไม่สามารถขายได้แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายก็จะเป็นมาเชลโน่นะครับที่เราหากันนะครับในส่วนของแมตช์ประจำวันอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันครับก็จะให้แต้มอยู่ที่20นะถามว่าพอกินไหมไม่พอหรอก <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรามารับ ของสัปดาห์ที่1ก่อนแล้วกันครับ ก็ตามที่บอกไปครับกิจกรรมมีอยู่ที่26วันนะครับ ที่แรกก็นึกว่าจะอยู่ที่28วันไม่ใช่นะ26วันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีของรางวัลนะครับอาเขตย้อนยุคของรางวัลสูงสุดก็จะเป็น Iso Stoichkov นะครับแล้วก็รางวัลย้อนยุคนะครับก็จะเป็น 98-100 ที่ไม่สามารถขายได้นะครับ ในส่วนของ Star Pass นะครับก็ นี่ครับนี่เล่นไปแป๊บเดียวนะครับมาที่ช่องที่5แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็กดรับไปเลยนะครับ นี่ เหมือนขายมัชเชลโน่นะครับเหมือนขายมัชเชแต่จริงๆก็ฟิโก้นะราคาน่าจะดีอยู่นะฟิโก้น่าจะอยู่ช่อง30นะฮะ นี่ฟิโก้อยู่ช่อง30นะครับเดี๋ยวขอดูราคานิดนึง ราคาไม่น่าเติมยัดพาร์ทอะราคาแบบนี้ไม่น่าเติมยัดพาร์ทนะฮะ50กว่าล้านเองนะครับ ปล่อยให้ไหลไปต่อแล้วกันนะครับในส่วนของ Star Pass นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ราคาไม่น่ายัดพาร์ทเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มไม่คุ้ม ในส่วนของอาร์เคดย้อนยุคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูนิดนึงนะตรงนี้นะครับก็จะมีทีมให้เราเลือกนะครับซึ่งทีมที่เลือกนะครับลองเล่นแล้วนะครับไม่ได้มีผลอะไรเลยนะก็หมายความว่าถ้าเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะฮะ ทีแรกเข้าใจว่าตรงนี้มันจะใช้นักเตะตรงทีมเจอทีมก็คือพูดง่ายๆว่าให้มันแบบ มีความสมดุลมีความเท่าเทียมกันนะทีแรกเข้าใจว่าอย่างนั้นนะก็คือสมมุติว่าถ้าเราเลือกเรียลมาดริดแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเจอเรียลมาดริดอีกฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่นะครับจริงๆเราไม่เกี่ยวเลยเราเลือกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมี skill เกมตรงนี้ที่เราจะมาเจอมากกว่านะครับ ตรงเนี้ย ตรงพวกนี้จะเป็นนักเตะเรียลมาดริดนะครับที่จะมาเล่นใน skill ตรงนี้ต่างๆนานานะครับตรงนี้ก็เล่นได้เลยรู้สึกว่าจะเล่นได้ครั้งเดียวหรือเปล่า ต่อสัปดาห์เล่นได้ครั้งเดียวต่อสัปดาห์คิดว่าแน่ประมาณนี้เลเวล1ถึงเลเวล4นะครับก็ตามสัปดาห์นั่นแหละนะครับของรางวัลก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็จะมีแต้มตัว Retro Star นะครับประมาณนี้ เล่นไปเลยตรงนี้มีมัชเชลโน่ด้วยนะ ตรงนี้แลกเปลี่ยนเนี่ยมัชเชลโน่ตรงนี้นะครับต้องใช้ ตัวนักเตะ90นะครับ5ตัวนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องตุนไว้ในสัปดาห์หน้าหน่อยแล้วกันนะครับในตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็น ตรงนี้เปิดแล้วนะครับได้ตัว99เลยนะได้ ดีนาตาเล่ได้ดีนาตาเล่มานะครับ ตรงนี้อันนี้ยังไม่แน่ใจอาจจะต้อง เล่นให้ครบ4กิจกรรมก่อนมั้งถึงจะได้มั้งน่าจะประมาณนี้มั้ง กิจกรรมตรงนี้ไม่ยากครับผมแต่ตรงนี้ Head to Head เจอกันนะ Head to Head เจอกัน Head to Head ตรงนี้นะครับเป็นทีมของเรา ของทีมปัจจุบันของเรานะครับทีมที่เราสร้างมานี่นะครับเจอกันนะครับ ตรงนี้เจอกันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรียลมาดริดกับเรียลมาดริดอะไรพวกนี้นะเป็นทีมที่เราเล่นไต่ rank ธรรมดานี่แหละครับเจอกันนะครับ ส่วนของรางวัลย้อนยุคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็มี40ดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าต้องปลดที่8ครั้งนะ ในส่วนของ8ครั้งตรงนี้เนี่ยเขาจะนับแค่ด้านบนนะครับด้านบนด้านล่างเนี่ยไม่นับนะ8ครั้งเนี่ยไม่นับตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นถ้าเรามีแต้มแบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเปิดข้างบนอย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าอันนี้2001ใช่ไหม2001อ่ะ2001อ่ะเดี๋ยวเรารับอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแลกแต้มอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเราแต้มรู้สึกว่าแต้มไม่พอนะครับ แต้มไม่พอเราก็ไปเอา แต้มตรงนี้ได้นะครับ นี่เอาแต้มตรงนี้ น่าจะเป็นตรงไหนสักที่แหละ อันนี้ก็เพิ่งมาเข้ามาสำรวจเหมือนกันแหละ มันจะต้องมีที่แลกเปลี่ยนน่าจะเป็นแลกเปลี่ยนตรงนี้นี่ไงแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สามารถแลกได้เลยนะครับอันดับแรกเอาที่ถ้าใครที่เติม Star Pass เรื่อยๆนะครับ เอาแต้มนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต้มนี้ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะ มากอ่ะ แลกได้ทีละ50ก็แลกไปเถอะครับ แลกไปก่อน เราเอาแต้มนี้ก่อนก็ได้นะ เอาแบบ ค่อยๆแลกก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันจะกลัวมันแต้มมันจะล้นนะครับ ค่อยๆแลกก็ได้ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมให้เราได้รับพวกนี้ เรื่อยๆอยู่นะครับ ดังนั้นก็รับไว้ที่ ส่วนตัวจะ แลกแต้ม Star Pass ตรงนี้ ไว้ให้มันเต็ม max ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรเขาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกแต้มตรงนี้ให้ดูครับ มันจะมีแต้มกิจกรรมเก่านะครับ Hero of Legend นะครับตรงนี้ Hero of Legend นะครับ ก็คือถ้าเรามีอยู่ที่นี่ครับเราจะใช้สูงสุดคือ 900 นะครับเมื่อวาน ลืมใช้ไปนะครับก็ประมาณนี้ 3 แต้มของHero of Legend นะครับ ได้เท่ากับ 1 แต้มตั๋ว Retro Star นั่นเองครับ ในส่วนของแต้ม U ก็เหมือนกันครับ3แลก1นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้นะฮะไปเปิดตรงนี้ต่อ เดี๋ยวเราไปเปิดลุ้นตรงนี้ต่อนะฮะนี่ตรงนี้ นี่เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เข้าไป เราไปลุ้นนะครับ97ถึง100นะครับ รู้สึกโอเคไหมกับเซตนี้นะครับ แต่ก็ต้องกดทุกสัปดาห์แหละนะครับ มันเหมือนกับบังคับแหละ ถ้าไม่กดสัปดาห์นี้มันก็เหมือนจะแหว่งไปอันหนึ่งนะครับ เอาละ ใครละ RW เอาละอินากิวิลเลียม 98 ก็โอเคนะ เป็นอะไรชั้นดีนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นแล้วนะ 2 นะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะ ต้องตรงนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย 1 สัปดาห์เราจำเป็นจะต้องเก็บ 2 อันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถามว่ามีใครที่น่าสนใจบ้างก็มีประมาณนี้ครับ มีมาเชลโนอยู่ตรงนี้อยู่นะ ก็มาลุ้นก็ได้นะครับ มีเงิน 5 ล้าน มีนักเตะ 97 ถึง 100 ที่ขายไม่ได้นะครับ มีมาเชลโน มีเพชรนะครับ 5,000 นะครับ ตรงนี้เราก็มาจัดการได้ครับ อันนี้ก็ถ้าตั๋วไม่พอนะครับ เขาเรียกว่า EA ก็ขายให้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็ดูโฆษณานี่ครับกิจกรรมก็ประมาณนี้ครับผม ในตลอด 4 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปนี่ครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของนักเตะคงจะไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่านักเตะนะครับในกิจกรรมนี้เนี่ย มันก็ออกมาจากต่อเวลาพิเศษเหมือนกันนะฮะ rate การออกก็ค่อนข้างที่จะปรับ drop ลงอยู่เหมือนกันนะฮะ top 50 top 500 เหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง มันจะเป็นแบบนี้แทนฮะ ชื่อ Highlight Top Event แล้วก็ Highlight นักเตะคัดสรรนะครับ ถามว่า rate เป็นยังไงบ้างก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ rate ประมาณนี้ครับผม ถือว่ายากเหมือนกันนะ100ตรงนี้ยากเหมือนกันนะฮะ rate การออก rate การออกประมาณนี้ครับผม ถือว่าปรับไปพอสมควรฮะ ถามว่าดียังไงก็ทำให้นักเตะที่เป็นตัว top ๆน่ะก็ราคาก็ ขึ้นนะ <laughs> ขึ้นเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับในส่วนของ แพ็คนะครับในส่วนของเพชรนะครับ ด้วยความที่เรามี FC อยู่ที่ 2,400 นะครับ ก็คงจะมาเปิดแค่ประมาณคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับจำกัดการซื้อ เดี๋ยวเราจะ มีโอเคมีเพชรอยู่ 8,000 เพชร 8,000 กับ FC อ่ะใช้เพชรก็ได้นะครับ รู้สึกว่าเพชรหาง่าย เดี๋ยวเราจะใช้เพชรตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ 4,000 นะครับ ตรงนี้ขายได้นะ 92 ถึง 101 นะครับ อยากจะได้ใครดี อยากได้โรนัลโดราคาแพงสุดนะครับ CR7 มา CR7 ต้องมาแล้วล่ะนะครับ CR7 ขอ 3 แสง 1 และ ต้องฟังเสียงต้องฟัง2มา และนี่คือแสงที่ 3 ของคริสเตียโนโรนัลโด เขาจงวอลออกมา โปรตุเกสเท่านั้น โอ้โห ไม่ได้เลย สตีลเลอร์นะครับผม สตีลเลอร์แล้วไม่ walk ด้วยนะ 93 คือไม่ walk แล้วนะ ตอนนี้เล่นตัวแล้วนะครับ 93 คือไม่ walk <laughs> ต้อง 94 ขึ้นไปแหละ เบิ่งทรงแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราเหลือเพชรอยู่ เราเหลือFC point อยู่นะครับ มาตรงนี้หน่อยแล้วกัน เอาหน่อย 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 อย่างละแพ็ค อย่างละแพ็ค มันกดได้ทีละแพ็คไง มันกดทีละ2ไม่ได้ 3แสงเหมือนเดิมนะครับผม เอาว่ะ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น2แล้ว และ 3 กดตรง EA ไป กดตรง EA Walk เถอะ นี่ไง 94 ขึ้นไปแน่นอนครับผม โปรตุเกสไปเลย สเปนครับผม RM สเปนใครอ่ะ เฮ้ย มาดริด โยเลนเต้ อู้เดาถูกเฉย อุ้ย 97 เท่าไหร่แล้วนะ โอ้ 18 ล้าน โอเคก็ไม่ได้แย่นะ 500 FC point ได้ 18 ล้านก็ไม่แย่หรอก รอบนี้ขอโรนัลโดเถอะนะจ๊ะ ขอคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ได้ไหม 3 แสงเหมือนเดิมนะครับ 1 แสงแล้ว CR7 เราต้องกดตรงไหนดี 2 ต้องกดตรงดาวปะ เขาคือ star ไง เขาคือ GOAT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 กดตรงนี้ GOAT กดตรงนี้เลย นั่นไง walk มาแล้ว เอาล่ะ โปรตุเกสหน่อยเถอะ โอ้ ญี่ปุ่นว่ะ ใครวะ <laughs> เฮ้ย มีด้วยเหรอ ใครอะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ฟูรุฮาชิ 95 10 ล้าน เฮ้ย 16 ล้านอยู่นะ ฟูรุฮาชิครับทุกคน FC Point อยู่ที่ 1,000 ได้เงินมาประมาณสัก 30 กว่าล้าน ก็ พอรับได้ พอรับได้นะครับผม มีอะไรให้กดอีกไหม ตรงนี้ไหม นี่ไง เพชรพออยู่ มาลุ้นกันหน่อย อาจจะได้โรนัลโดแบบขายไม่ได้ก็ได้นะครับผม เผื่อดวงมันจะเป็นแบบแนวขายไม่ได้นะ เผื่อดวงมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่วอล์กมาอยู่นะ 2 จังหวะแล้วนะ รอบนี้นะครับ 3 แสงเหมือนเดิม โกดมันต้องเป็นตัว G แหละ ตัว G มีไหมตัว G EA Sport ไม่มีคำว่าตัว G ซะด้วย เอางี้ดีกว่า กดหัว ผู้เล่นคนนี้แล้วกัน เขาอาจจะเป็นสุดยอดตำนานของเราให้ ชัวร์หน่อย โอ้โห โอ้ฝรั่งเศส GK ฝรั่งเศสใครอ่ะ เฮ้ย ยอเรส เฮ้ย ชีรู <laughs> ชีรู เป็นอะไรชั้นดี ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขสนุกแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ